พุดดิ้งเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่มันคืออะไรนะ คัสตาร์ดคาราเมลอ่ะ อืม อยากกินมาก แล้วมันมีขาย มันมีขายที่ที่คอนโดหนูดี ยังคิดอยู่เลยว่าจะขับไปซื้อที่คอนโดหนูดีแล้วขับกลับไหม เพราะว่า น้องไม่สบายน่าจะหลับอยู่ เราจะขับไปแค่ไปซื้อ คัสตาร์ดคาราเมลเฉยๆดีปะ อยากกิน วันนี้เป็นวันที่แบบว่า กระเซาะกระเซิงซักผ้าเก็บของ เก็บของเป็นอะไรที่ไม่สิ้นสุดจริงๆ เพราะว่า เอาจริงตั้งแต่ของเยอะอะตั้งแต่ที่ ชีวิตนี้ได้ ชีวิตนี้ได้มีคนเอาของมาให้อ่ะ ก็คือ การเก็บบ้านไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ มันมันรกอะ <coughs> มันรกเป็นพื้นอยู่แล้ว เป็นเป็นเบสอยู่แล้ว คือรกอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่า ช่วงไหนที่ไม่จัดไม่เก็บไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรกกว่าเดิม วันนี้นะชมพูนอนคิดว่า อยากจะกินส้มตำอยากจะกิน คัสตาร์ดคาราเมล อยากจะกิน ไอศกรีม รัมลูกเกดอ่ะ เจอแน่วันเนี้ย เมื่อตอนเย็นคือขับรถออกมาแล้วกระบังรถติดมาก วันอาทิตย์ยามเย็นนะเนาะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมีถ่ายละวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ปะ พรุ่งนี้มีถ่ายละคร นครปฐม ไกลมากน่าจะอยู่แบบแถวบางเลนอะ กินเลยค่ะของความสุขของเรา แต่ว่ามันตามใจปากมากไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงอยู่ที่มันเป็นความสุขของเรา แต่ถ้าเกิดว่า มันเพลินไปหน่อยอ่ะ มันจะโอนน้ำหนักจะขึ้น อืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ คิดถึงใช่ไหมมาแล้วมาแล้วคุณครูมาแล้ว จริงๆวันนี้มีรูปจะลงด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งถ่ายไป มันเป็นชุดน่ารักเป็นชุดของ ร้านเมาดอกไม้อะ ชุดน่ารักมากขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณพี่ก๊อฟค่ะขอบคุณ เพื่อนเล่นเหรอ ใช่ไหมชื่อนี้เลยเหรอ แต่ แต่ว่าลังเลอีกแล้วอะ ยังสองจิตสองใจว่าแบบจะลงดีไหมหรือเก็บไว้ถ่าย ให้มัน เห็นชัดกว่านี้ เวลาเราจะลง อะไรแท็กร้านเขาอะ เราก็อยากให้แบบว่า ชุดมันสวยชุดมันเด่นอะเนาะ อยากให้เขาดีใจที่เห็นเราแบบได้สวมใส่ชุดเขาแล้วแบบถ่ายรูปออกมาสวยอะไรเงี้ย รอคลิปเต้นนะคะ คลิปเต้นอันนั้นเหรอ ดุมดุมดุมมาจาเรดูมเหรอ ชินเจ้า อืม แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อกี้ขับรถไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อเย็นใช่ป่ะขับรถมา น้องหนูดีไปไหนคะวันนี้หนูดีน่าจะไม่สบายค่ะเห็น พิมพ์ลงในด้อม ได้ค่ะ พูดถึงไหนละ วิงเวียนที่รักที่รักโอเค แล้วคือ ที่รักรัวๆเลยเหรอรู้แล้วรู้แล้ว น้ำมูกก็จะไหลขออภัยทุกคน หนูดีอะบอกว่าที่ลอสันอะมันมีขายด้วยนะเอ เอ คาราเมลไอคัสตาร์ดคาราเมลอะ แต่ประเด็นคือจะไปหาที่ไหนลอสันอยู่ที่ไหน ประเทศเราลอสันมันน้อยเนาะ ชมพูทานมื้อแรกของวันนะคะ เอ่อมีส้มตำแซลมอนกับ อะไรนะเมื่อกี้ชม ขนมจีนผัดกะหล่ำน้ำปลา คือมันอร่อยนะเนี่ยทุกคนอร่อยมาก อืม มา เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า เวลาเราไปตามร้านอาหารอะ อย่างเช่นร้านที่ชมพูทานอยู่อะ อันนี้เขาคิด service charge สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงิน สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ รวมทั้งสิ้นที่ชมพูกินเข้าไป เกือบห้าร้อย ปกติชมพูจะให้ทิปอะ แต่อันนี้ควรให้ปะ ถาม ถามเป็นความรู้ รีเสิร์ชข้อมูลค่ะ ตอบช้าชมพูเก็บ สิบห้าบาท เอ้ย สิบเอ็ดบาท ไม่ให้ค่ะ ลืมเลยเมื่อกี้เนี้ย เกือบวางแล้ว อืม โอเค เก็บแล้ว <laughs> ชุบเก็บแล้ว แล้วเราก็ต้องเอาน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่ากินน้ำไปแค่นี้เอง ชมพูมาตอนเขาจะเก็บของจะเก็บร้านแล้วอะ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครไง โดยปกติแล้วให้นะคะ ไม่ว่าแบบจะเป็นหมอนวดเด็กปั๊ม หรือว่าแบบอาชีพบริการอะ จะบอกว่าเด็กปั๊มอะคือน่าให้ที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้อะ เขาน่าจะไม่ได้อะ อันนี้คิดเองนะ แต่ว่าทุกคนเวลาเติมน้ำมันทุกคนให้ทิปเขาไหมคะเวลาชมพูเติมน้ำมันอะ เวลาให้เขาที่ไรเขาดีใจมากเลยอะ ไม่ได้เติมปั๊มเดิมด้วย หยิบสมมุติว่าถ้ามีเศษเหรียญสักสิบบาทอยู่ตรงข้างรถเงี้ย อ่ะหยิบ หยิบให้ไปใจคิดในใจก็คิดนะว่ามันน้อยไปวะ แต่ว่าเออไม่เป็นไรมันคือน้ำใจที่เราอยากให้อะเนาะ อืม แต่เมื่อวานให้ไปยี่สิบ เขาก็ทำหน้าอึ้งเลย อึ้งเหมือนแบบว่า อึ้ง อึ้งอะ คนอึ้งอะ ชมพูก็ว่า เอ้า อะไรวะ เขาไม่อยากได้เหรอ หรือยังไง เขาก็บอกว่า <laughs> ดีใจค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเนี่ย แลกรอยยิ้มกัน น่ารักดี รับออเดอร์อยู่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้ได้แค่ take away ค่ะลูกค้า สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วหรอ
ไม่ได้ค่ะแต่ว่า take away ได้นะคะถือทานได้
ได้ค่ะ มันยังไงบ้างอ่ะ ไม่เคยสั่งกลับเลยอ่ะ มันดึกแล้วอะเนาะ สองทุ่มครึ่งละ นั่นเดี๋ยว
สนใจเป็นเมนูไหนดีคะ
เอ่อ พี่เอาเป็น เป็นสกู๊ปอะ
อ๋อสกู๊ป
ที่ เอาแค่ลำอะค่ะ
ลำนะคะ ได้ค่ะ เป็นถือทานไปเลยนะคะไม่ต้องแพ็คไดไอ
ค่ะ สองสกู๊ปนะคะ
ลำสองสกู๊ปใส่ไว้ในถ้วยเดียวกันเลยไหมคะ อันนี้ดูรายการนะคะเป็นลำเลซิ่งสองสกู๊ปนะคะใส่ในถ้วยเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แคชเชียร์ด้านหน้าได้เลยนะคะ
อยากกินอ่ะอยากกิน อยากกินมากๆเลยอ่ะ ไม่ได้อยากกินธรรมดาอยากกินมากๆเลย ไหนมาดูซิ เคยให้เด็กปั๊มที่เช็ดกระจกรถอย่างเงี้ย เขาปกติเขาไม่เคยได้กันค่ะได้กันทุกคน จริงนะเวลาเติมน้ำมันอ่ะเวลาไปปั๊มอ่ะอากาศมันร้อน บางคนอ่ะเอ่ออะอย่างน้องๆเด็กเสิร์ฟอ่ะน่าจะได้จากคนทานอาหารเนาะทิ้งแบบมีเงินทอนอ่ะก็จะ วางไว้ที่โต๊ะจะบอกทิ้งไว้ที่โต๊ะ อืมแต่ว่า เอ่อเด็กปั๊มอ่ะ อยู่กับน้ำมันอ่ะดมกลิ่นสารเคมี อากาศร้อนด้วย ไม่รู้ค่าลงค่าแรงได้เท่าไหร่โดนหักอะไรไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อันเนี้ยอันเนี้ยน่าให้น่าให้จริงๆ ให้เหอะมันเป็นกำลังใจการทำงานอะ เมื่อก่อนอะเวลาชมพูทำงาน เอ่ออย่างเช่นอ่า อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อเนี่ยคือถ้า ไม่เคยได้เหมือนกันนะไม่เคยได้ทิปนะแต่ว่า แค่แบบลูกค้าซื้อขนมให้หรือแบบน้องกินอันนี้ไหมอ่ะเนี่ยพี่ซื้อให้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วนะแบบลูกค้าผู้หญิงด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชาย สวัสดีค่ะ พี่ชมไปไหนคะ พี่ชมมาทานข้าวค่ะ พี่ชมมาทานข้าวแล้วก็เลยแวะมาว่าจะมากินไอศครีม แต่ว่า เอ่อ ร้านปิดแล้ว เขาไม่ไม่รับทานที่ร้านแล้ว ต้อง take away นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อยู่ห้างไหนคะ โรบินสันค่ะ ลาดกระบัง
ของคุณลูกค้าเป็นรัมเรซินสองนะคะ นี่บัตรสมาชิกหรือแอปสะสมคะแนนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด รับมาห้าร้อยนะคะ โอเคจ้า รัมเรซินสองสกู๊ป ทองสามร้อยหกสิบสองค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารอรับด้านหน้าได้เลยนะคะ
เดี๋ยวลูกค้ารอรับด้านหน้า หน้าไหนคะ หน้าหน้าห้าง หน้าห้างปะคะ <laughs> พี่คนซื่อ น้องเขาน่ารักน่ารักเนาะ เมื่อก่อนอะ สาวสเวนเซ่นเนี่ยเป็นอาชีพที่อยากทำมากเลยนะ อยากเป็นสาวสเวนเซ่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มานั่งกินน้อง น้องน่ารักอะ อร่อยค่ะ กินแล้วมีพลัง มากับใครคะ มาคนเดียวจ้า บอกให้ได้ไปเลเซอร์ขนขามา แล้วก็เลย เลยมากินข้าว เพราะว่าหิวข้าวมากค่ะ มื้อแรกของวันก็คือตอนนี้แหละ หัวค่ำ น่ารักไม่เท่าชมพูหรอก พอดีไปไหน แถวเผา ไม่แพรว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา พี่สั่ง take away พี่นั่งกินที่ร้านได้ปะ พี่สั่ง take away พี่นั่งกินที่ร้านได้ปะ
นั่งได้
อ๋อ ได้ใช่ไหม
ทำเองเพราะว่าสามทุ่มห้ามัน
อ่าเข้าใจได้พี่แกล้งไปงั้นแหละ
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างนี้ลูกค้าก็สามารถยกแล้วก็วิ่งออกได้เลย
หนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูอายุสิบเก้าปีนี้หนูยี่สิบ
อืมเก่งมาก เมื่อก่อนพี่อยากทำจะตายสเวนเซ่นไม่ได้ทำ <laughs> เขาไม่รับ
ตอนนี้ก็ทำได้แล้วทำไมเขาไม่รับด้วยหรอ
ตอนนู้นตอนตอนนู้นพี่ยังเด็กไงอยากทำแต่ว่าไม่ได้ทำ
ตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนเขาไม่เขารับหมดเลยนะ
หรอถ้าพี่มาสมัครก็ได้ใช่ปะ
แบบสิบห้า ได้ค่ะว่าทำด้วยกันไหมคะ
โอเคโอเค น้องชื่ออะไรอะคะ
ไปหมด
ไดมอนด์ หนูเรียนอยู่ปะใช่ค่ะพี่อยู่แถวเนี้ยแหละ
พี่เรียนอยู่ไหม
พี่เพิ่งเลิกเรียน
คะ ไม่ ดีน่าดีน่ารับ พี่ไม่ได้เรียนอยู่หรอ
อืม
หนูเรียนอยู่ลาดกระบัง
ตรงไหน
พระจอมเกล้าลาดกระบังใช่
เอาเหรอ ปีไหนเหรอคะ
ปีสอง
ปีสอง
พี่พี่อายุเท่าหนูไหมเนี่ย
ให้ทายพี่อายุเท่าไหร่
พี่เหมือนอายุเท่าหนูเลยแบบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดร้อยว้ายดีใจดีใจเลยนะ ดีใจเลยนะ
อ่าพี่อายุเท่าไหร่
หนูจะกินอะไรลูก หนูจะกินอะไร
เพราะหนูนึกว่าแบบอยู่พระจอมเกล้าด้วยกันด้วยไม่ใช่หรอ
อะไร
พี่เท่าไหร่คะเนี่ย
พี่เพิ่งเรียนจบปีที่แล้วเอง
อ๋อจริงเหรอไม่เหมือนเลย
อ่า ไม่เหมือนเลยเหรอ น้องหม่อนแล้วอย่างนี้บ้านหนูอยู่ฝั่งไหนฝั่งโน้นฝั่งนี้ อ๋ออยู่แถวมอเลย
ใช่
โหยังไงใกล้เลยอ่ะใกล้ๆเลยอ่ะ
ใกล้พี่เหรอ
ใช่
ก็อยู่แถวนั้นแหละ
พี่ก็อยู่ละแวกมอแหละ
พี่เคยไปร้านเหล้าบ้างไหม ทำไมหนูแบบหน้าหน้าคุ้นๆอยู่นะหรืออะไร
จริงเหรอหน้าคุ้นๆเหรอ เจอพี่ที่ร้านไหน
ใช่ไหม ปกติหนูไปแค่โซซาย
ที่ไหนนะ
โซซาย
โซซายมันคือที่ไหนวะ
โซไซตี้
อ๋อ
ถามไม่ไม่คุ้นหรอพี่ชอบไปไหนเดอะมูป่ะเดอะมู
พี่ไม่ได้ไปไหนเลย
จริงเหรอ
พี่อยู่ สมัยชิดลมอ่ะตั้งแต่ยังไม่เปลี่ยนเป็นติดลมอ่ะ
อ้าวไม่ไรหรอ เป็นดาว ติ๊กต็อก ปะเนี่ย
หืม ไม่ไม่ใช่เลย โหดีใจตายเลยถ้าได้เป็นดาว ติ๊กต็อก หนูเป็นดาว ติ๊กต็อก เหรอ อยากทำอ่ะ หนูอยากทำจริงนะเนี่ย หนูจะมากินไอติมลำทุกวันเลย สมมติว่าทำงานได้ค่าแรง เราได้ชั่วโมงปะได้เป็นชั่วโมงปะ ซื้อจริงกินหมด ชุดเหมือนกัน มีเวลาเหรอลูก ก็แค่เสาร์อาทิตย์ไงคะ หนูอยากซื้อ ซื้อกลับบ้านเลยดีไหม ถังใหญ่ เอาลำล้วน ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวหนูก็ถ้าซื้อไปหนูก็ไปกินตอนกลางคืนอีกอ้วน ทำไมมันกินไม่ได้ หนูยังไม่ได้กินถ้วยเลย แต่ถ้าจะเลียก็ว่าไปอย่าง เคยเป็นปะ เลียเหมือนเลียฝาโยเกิร์ตอะ เขาจะปิดห้างแล้ว แบ่งน้องเพชรน้องเพชรก็อ้วนค่ะ เคปลาช่อนค่ะ มันจะไม่คาวใช่ไหม <laughs> มาซื้อพรุ่งนี้ไม่เจอน้องนะคะ น่าจะยังไม่ได้มาตรงนี้ค่ะพรุ่งนี้หนูไปถ่ายละครแล้ว ลาดกระบังสี่สิบสอง พี่ชื่อชมพูค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะจำชื่อเราไว้ น้องใบหม่อน น่ารักเนาะน้องอะ พี่สั่งจากสาขานี้แหละ อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันใกล้เนาะ ใบหม่อนน่ารัก อันนี้เดี๋ยวฝากทิ้งหน่อยนะคะ อันนี้พี่ให้ทิปนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย โอ้ยอิ่มอะทุกคนดูพุงหนูไหม <laughs> ดูไหม พุงอ้อนอะมันอ้วนมากอะ <laughs> อ้วนไหม ห้างปิดเร็วใช่ใช่ใช่ หนูอยากกินไอ้เนี่ย คัสตาร์ดคาราเมลอะ ทาร์ตไข่มันแทนกันได้ปะ อยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เอา เดี๋ยวมันอ้วน พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อ้วนจริงๆ คือช่วงเนี้ยหนูไม่กินข้าวเลยใช่ไหมแต่ว่าหนูกินกับ ก็กินกับกินอะไรได้ตามที่ตัวเองจะอิ่มอะแล้วแต่ สามารถกินได้เยอะอะแต่ว่า วันเนี้ยหนูไม่กินข้าวแต่หนูกินขนมจีนแล้วขนมจีนอะมันผัดด้วยน้ำมันอะ ที่ผัดกับกะหล่ำอะ มันก็ มันก็หนักหนาอยู่ แล้วก็ไอติมอีกสองสกู๊ปเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ จะไปไหนคะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้านกันแล้วค่ะ เมนูแปลกดีค่ะ ใช่ <coughs> มันแปลกดีนะ แล้วคือ ตอนแรกเนี่ยนะ ก็ว่าจะทำไอ้ซุปซุนดูบูอะที่มันเป็นซุปเต้าหู้ ใส่กิมจิอะ แต่ว่า อิ่มแล้ว ตอนนี้อิ่มแล้ว อยากนวดก็อยากแต่ไม่เอาดีกว่า ไม่ต้องไปนวดหรอก อาทิตย์นี้ถ่ายละครไม่หนัก เดี๋ยวเราก็หาช่วงที่แบบว่า ดูแลตัวเก่าด้วยนะเจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้านักนะเจ้า นี่แล้วก็มีโนวันนี้ด้วย ไปซื้อมาจากฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามโรบินสันมันจะมีแบบว่า มีโฮมโปร มีอะไรนะ อินเด็ก มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่าง มันชื่อว่าอะไรนะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยอร่อยมาก ดาลุ่มเนี่ย ดาลุ่ม ฮันนี่มิลค์อร่อย พี่ล็อกรถยัง แกลก เรียบร้อย อ้าวพี่อะไรอะ <laughs> ตาฝาด ต้องหาลองแล้วค่ะมันอร่อย เป็นแบบน้ำผึ้งนมนมน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย เนี่ยแล้วพอได้ออกมานะ รู้ไหมพอหนูกินอันนี้เสร็จใช่ไหมหัวมันก็นึกไปถึงไอ้นั่นน่ะเชงซัมอีอ่ะ เฮ้ย แย่จริงๆนะเรา อย่างนี้ก็อ้วนแย่สิ ขับรถดีๆนะ ขอบคุณค่ะพี่ทิมมี่ คิดถึงพี่ทิมมี่นะ ธีรพงษ์ไปไหนอะ ธีรพงษ์ อยู่ในรถแล้วเสียงดังได้ อยากกินพรุ่งนี้นะคะ ไม่อ้วนสักนิด หืม ไม่อ้วนสักนิด เห็นไหมนี่คืออะไร นี่คืออะไร เนี่ยนี่มันคืออะไร เห็นไหม เห็นแล้วยัง นี่ กล้ามเนื้อ ไม่ใช่กล้ามเนื้อสักหน่อย อ้วนหนูว่าอ้วนแล้ว เก็บกัน <sighs> พุงกะทิ เป็นพุงกะทิอ่ะ อ้วน ขี้ปุ่ม <laughs> ใช่ใช่ เออ มันคือขี้ปุ่ม ขี้ปุ่ม อิ่มอ่ะ ไม่อยากขยับขยายขยื่นตัวเลย นี่ข้องใจอยากแวะไปดูว่าโซเซตี้อยู่ตรงไหนอ่ะ แสดงว่าน้องเที่ยวบ่อยเนี่ย น้องขยันนะเนี่ย อายุแค่นี้เอง น่าเอ็นดูเนาะ วาร์ป เดี๋ยวลองไปแอบดูด้วย มันต้องเข้าไปในซอยใช่ไหมคะ พี่หมูบิน ใช่ไหม เข้าไปในซอยเหรอ ในพระจอมเลยเหรอ ตอนเช้าไหมคะ เช้าอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้เช้าตรู่ ไม่ไม่เช้ามาก ไปค่ะ ซอยเปรี้ยวไหม ฮะ ซอยเปลี่ยวหรือเปล่า หรือว่าอะไร หรือว่ากำลังจะคุยกับพี่เปรี้ยวไหม สักอย่าง สักอย่าง จะมูฟแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ไปรู้จักน้องใบหม่อนด้วยกัน เดี๋ยวหนูขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ